สวัสดีวัยรุ่นแต๊แว๊ดทุกคนที่ผ่านทางเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ARMDUN ในคลิปนี้เราก็มาอยู่กับ Abyss patch ห้าจุดสาม Abyss patch นี้ก็ยังคงความตึงไว้เหมือนเดิมบอสตัวเดิมที่เราเกลียดขี้หน้าก็ยังคงอยู่กันพร้อมหน้าครับเพิ่มเติมคือมีรุ่นโจเอบอสตัวใหม่ที่รำเก่งจัดๆบวกเข้ากับหมาหล่อนะครับห้องสองที่ต้องพกตัวน้ำแข็งไปถ้าเทียบกับ Abyss รอบที่แล้ว Abyss รอบนี้ค่อนข้างที่จะง่ายกว่าขึ้นมานิดหนึ่งนั่นแหละนิดหนึ่งครับถึงแม้ว่าทีมสี่ดาวผมจะผ่านได้แต่ก็ต้องเอาจริงต้องโดของตัวห้าดาวกันมาบ้างเพราะฉะนั้นแล้วก่อนที่จะไปดูผมหนังชีวิตพากย์นรกผมขออนุญาตทำมาหากินสักนิดหนึ่ง
OverTopup ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่มีเกมให้คุณเลือกเติมกันแบบหลากหลายพร้อมโปรโมชั่นเกนชินที่ลดแรงกระจุยกระจายบริการแบบสะดวกสบายกับการเติมเกมผ่าน ยู ไอ ดี และ ไอ ดี Pass แอดมินคุยง่ายบริการสไตล์เป็นกันเอง Enjoy กับการเล่นเกมแถมปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมไปเติมเกมกับ OverTopup Up Up Up
ตูมตามช็อปช็อปช็อปร้านจุ่มไอดีดองโรที่มีหลากหลายเกมให้คุณได้เลือกจับจองงบเริ่มต้นเพียงสิบบาทก็มีโอกาสได้เข้าเกมไปสุ่มกาชาเริ่มต้นเล่นเกมกาชาสบายๆแบบไม่ต้องหาเพชรเองง่ายๆด้วยตูมตามช็อปช็อปช็อป ยู จี Phone เครื่องมือที่จะช่วยให้โทรศัพท์ของคุณเล่นเกมที่พื้นที่เยอะๆได้แบบชิวๆไม่ว่าโทรศัพท์ของคุณจะเก่าเพียงไหนหากใช้ ยู จี Phone ได้คุณก็จะได้เล่นเกมที่คุณชอบอย่างแน่นอน ยู จี Phone มีให้คุณจับจองแล้วทุกแพลตฟอร์มสนใจไปตามกันได้เลย Abyss รอบนี้เป็น Abyss ที่อบอุ่นครับแหม่เปิดห้องไหนเจอนี่ก็จะเจอทางด้านของลูกกระจอกต้อนรับก่อนทุกห้องเลยครับแม่งมีสอง wave ทุกห้องแม้จะเป็นห้องบอสก็ตามโดยห้องแรกที่เราเจอก็จะเจอทางด้านของไดโนเสาร์เขียวครับสามตัวไอ้พวกนี้ก็ไม่มีอะไรมากถ้าเกิดว่า damage เราแรง สอง สาม ตุ๊บน้องก็ตุยแล้วครับห้องแรกเนี่ยมันจะไม่มี mechanic อะไรมากครับเพียงแค่มันเช็ค damage ของเราเฉยๆว่ามันเพียงพอที่จะจบไวได้หรือเปล่าส่วนวิธีชนะบอสอันนี้ให้เร็วที่สุดก็คือแนะนำพกตัวไฟมาครับเพราะว่าบอสตัวนี้เนี่ยมันจะมี phase ที่เรียกลูกมะนาวลงมาตกครับไม่รู้ว่าลูกมะนาวหรือเปล่าเดี๋ยวผมเรียกลูกมะนาวแล้วกันนะพอเราตีลูกมะนาวด้วยธาตุไฟเสร็จปุ๊บมันจะระเบิดใส่บอสและให้บอสได้ลงไปนั่งให้เราตีฟรีครับถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้พกตัวไฟมา damage ฟรีตรงนี้เราก็จะไม่ได้นะครับซึ่งค่อนข้างที่จะแรงนะลูกหนึ่งประมาณแสนหนึ่งได้ครับสำหรับลูกมะนาวหลังจากบอสมันนั่งนะครับมันก็จะสุ่ม อาร์ เอ็น จี ออกท่าต่างๆนานามาซึ่งถ้าโชคดีมันจะทำการกระโดดทับเราครับแต่ถ้าโชคร้ายคุณจะเจอกับอีกท่าหนึ่งครับซึ่งเป็นท่าที่บอกเลยว่าน่าปวดหัวมากๆอยู่กับดวงล้วนๆครับว่าจะเจอมันบ่อยแค่ไหนด้วยนะฮะเวลาเล่นก็ภาวนาอย่าให้มันใช้ครับเพราะว่าถ้ามันใช้เมื่อไหร่มันจะเป็นแบบนี้ครับผมมันก็จะหมุนเป็นเบเบตใส่เราพร้อมกับทำการเง้นๆย้ายตำแหน่งครับถ้าเกิดว่าคุณวางติเป็นเน็ตไว้ก่อนหน้านี้บอกเลยว่าหนังชีวิตแน่นอนครับแต่โชคดีนะที่ผมรู้ทันและยังไม่กดวางไปครับเพราะว่าผมโดนมันเง้นๆมาก่อนหน้านี้แล้วยังไงล่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณดวงซวยอีกคุณจะโดนมันเบเบตกลับคืนไปที่เดิมครับแต่อันนี้ผมดวงดีไงมันวางลูกมะนาวพอดีมันก็เลยทำให้ผมได้จบมันที่ตรงนี้เลยถ้าดวงซวยนี่บอกเลยว่าได้วิ่งตามไปตีมันตรงกลางอีกรอบหนึ่งครับแล้วก็มาถึงห้องที่สองครับสำหรับห้องที่สองเราก็จะเจอกับทางด้านของน้องค้างคาวสามตัวครับไอ้สามตัวนี้ไม่มีอะไรมากเพียงแต่ว่าอย่าให้มันบินขึ้นไปบนฟ้าแค่นั้นครับเพราะว่าถ้ามันบินขึ้นไปเมื่อไหร่ถ้าไม่มีตัวสอยมันลงมาอันนี้ก็หนังชีวิตอีกเหมือนกัน รีบๆจบมันครับแล้วเราก็จะเจอกับทางด้านของของดีเมืองเน็ตแลนด์ครับที่นานๆจะมีทีมันก็คือรุ่นจวยนะครับผมเป็นบอสจวยตัวใหม่นะครับที่ส่งค่อนข้างดีแต่ว่าความสามารถนี่ไม่ดีเลยครับแม่งลำชิบหายฮะโดยเจ๊สามารถแยกร่างมาสี่ตัวครับและเราก็ต้องตีร่างแยกของเจ๊ทั้งสี่ตัวให้แตกให้หมดครับเพื่อที่ได้ตีร่างเนื้อของเจ๊โดยถ้าเกิดว่าเราตีร่างแยกตัวหนึ่งของเจ๊ตุยเราก็จะมีโอกาสได้สัมผัสเจ๊ประมาณวิสองวินะครับแล้วเจ๊ก็จะเรียกร่างแยกตัวถัดไปมาให้เราตีต่อและถ้าเกิดว่าเราตีร่างแยกเจ๊ครบสี่ตัวเราก็จะได้เจ๊มานั่งให้ตีฟรีแบบนี้ครับและนอกจากนี้มันก็ยังมีวิธีตีร่างเจ๊แบบง่ายๆนะครับหนึ่งก็คือเอาตัวของทางด้านของรุ่นยายซิลลีหรือว่าโอโรรอนนะครับมาทำการชาร์จตีร่างแยกของเจ๊ร่างแยกของเจ๊ก็จะโดนล็อกขาครับแล้วเราก็สามารถต้มยำทำแกงร่างแยกของเจ๊ยังไงก็ได้ในจังหวะนี้ครับและถ้าเกิดว่าคุณไม่มีทั้งโอโรรอนทั้งรุ่นยายคุณก็สามารถเอาตัวธาตุไฟมาตีร่างแยกของเจ๊หรือจะเป็นตัวธาตุไฟฟ้าก็ได้เหมือนกันครับวิธีการตีร่างแยกของเจ๊ก็แค่คุณยืนอยู่ตำแหน่งตรงไหนก็ได้ในแผนที่ของอบิดอะเดี๋ยวร่างแยกของเจ๊ก็จะ warp มาให้เราตีเองครับแล้วก็เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งเจ๊ damage แรงมากครับวิธีที่จะหลบ damage เจ๊ได้แบบง่ายๆเลยก็คือวิ่งอ้อมหลังไปหาเจ๊ครับไปตุ๋ยตูดเจ๊ครับคือวิธีหลบ damage ที่ดีที่สุดพอเจ๊ลงมานั่งแบบนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ phase นี้เราได้ตีเจ๊แบบยาวๆเลยครับจนกว่าเจ๊จะลุกขึ้นมาเราก็ต้มยำทำแกงเจ๊ไปครับเจ๊ปล่อยตัวปล่อยใจให้กับเราแล้วนะครับเราก็เสิร์ฟให้แบบเต็มที่ยัด damage ทั้งหมดที่มีเข้าไปที่ตัวเจ๊ครับผมแล้วพอเจ๊ลุกขึ้นมาเจ๊ก็จะมี skill ตีฟาดเราสัก สองสาม ทีครับ damage ค่อนข้างแรงนะหลบกันด้วยครับวิธีหลบก็เหมือนเดิมครับพยายามอ้อมหลังไปหาเจ๊แต่มันก็จะมีบาง skill ที่มันเป็นรอบตัวเหมือนกันอยู่ข้างหลังก็อาจจะหลบไม่ได้นะครับเพราะว่าเจ๊ไม่ใช่ร่างแยกอันนี้เป็นร่างจริงก็ตีไปครับเจ๊ก็จะแค่วนใช้ skill ใส่เราเรื่อยๆครับพยายามอย่าตายก็พอครับไม่งั้นเราต้องไปหนังชีวิตมาเริ่มตีร่างแยกเจ๊ใหม่นะครับแล้วอีกอย่างนึงก็คือถ้าเรา damage ไม่พอเจ๊อาจจะเข้าไปสู่ phase ร่างแยกอีกรอบหนึ่งได้ครับแต่อันนี้ผมจบเลยที่ phase เดียวก็เลยไม่ต้องเจอร่างแยกของเจ๊อีกรอบหนึ่งนั่นเองดิ้นรนไปก็เท่านั้นแหละเจ๊เจอหมัดเฮโซผมไปจังหวะนี้ สี่หมื่นสองพัน ถึงกับยืนมึนไปเลยและจบไปครับผมในทางด้านของห้องแรก แล้วมาถึงห้องสองครับเปิดมาการ์ดดีด้วยครับเจอห้องสองเราจะเจอกับทางด้านของหมาเสือถ้าเรียกดีๆก็น่าจะเป็นกิเลนครับแต่ว่ามันไม่ดีครับมันอยู่ใน Abyss เพราะฉะนั้นเรียกมันหมาเสือเหมือนเดิมไอหมาเสือสามตัวนี้ damage ค่อนข้างแรงนะครับถ้าเกิดว่ามันเรียกลูกน้ำออกมายิงใส่เราตอนยืนบนพื้นเบนเน็ตและโดนรับเต็มๆนี่อาจจะมีตุยนะครับเพราะฉะนั้นก็หลบกันดีๆด้วยโดยทีมที่ผมเล่นเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกว่าผมใจเย็นยังไงก็ไม่รู้นะฮะเพราะว่ามันจะต้องรอธาตุน้ำแข็งแปะบนหัวมอนก่อนถึงจะโดดทุ่มลงมาได้นะฮะผมก็เลยโดดทุ่มมันแบบนิ่มๆจนมันตายไปแล้วก็มาเจอกันที่ทางด้านของตัวบอสครับทีนี้โดยตัวบอสตัวนี้นะผมก็จะเรียกมันว่าเสือหล่อนะครับหรือว่าหมาหล่อก็ได้เฮือหน้ามันหล่อมากเลยแล้วเปิดเกิดมาถึงมันจะทำการลอยไปตีเราสองทีครับหลบดีๆถ้ายืนบนพื้นมันเอกและโดนนี่อาจจะมีไปหวันกันเกิดขึ้นผมก็ set combo แบบเดิมครับแล้วก็รอจังหวะที่มันจะใช้ skill อะไรสักอย่างนะครับแต่ว่า skill นั้นเราจะสามารถหยุดมันได้ด้วยการที่ พูดใส่มันว่าอังกฤษออสเปนเรียบร้อยครับพวกหยุดนิ่งครับพวกไม่กล้านี่ครับพวกไม่กล้าที่จะแบบว่าขยับเพราะว่าพวกกลัวเป็นเกย์นะครับเราก็เลยทำการตีมันแบบฟรีๆชิวๆไปครับก็เริ่มเซตใหม่ครับแบบใจเย็นเฮ้อเอาโรซาเลียวาง ulti เซต ulti กามิงโดดขึ้นมาบาปเข้าไปแสนสี่โดนเข้าไปอีกแสนเจ็ดครับผมพี่แกลุกขึ้นมาต่อก็อย่าไปกลัวครับว่าวนิดนึงไม่เป็นไรเราใจเย็นนะครับรอจังหวะใหม่อีกรอบหนึ่งครับเพื่อที่จะใช้ทางด้านของ skill ติดตัว passive ของเรานะครับใครอยากได้ passive นี้ก็เข้ามาที่ดิสผมนะครับจอยเข้าไปในห้องโขดหินนะครับคุณก็จะได้ passive นี้แบบอังกฤษออสเปเรียบร้อยไปครับโดนไปอีกรอบหนึ่งลงไปนอนนะครับทนรับไม่ไหวจริงๆนะเอาโรซาเลียแทงลงไปเอาตามิ่งตอกลงมาอีกทีหนึ่งตอกลงมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็เปียเข้าไปอีกทีหนึ่งรอบนี้ต้องตายแล้วไหมครับจังหวะนี้น้ำแข็งติดอื้อหือไม่ตายครับเหลืออีกนิดนึงแล้วโรซาเลียซ้ำจนตายไปในที่สุดครับผมกลับมาดูวิธีการสู้กันอีกนิดนึงครับเดี๋ยวหาว่าผมเอาแต่เล่นนะฮะก็วิธีการสู้บอสหมาตัวนี้ก็ต้องพกตัวน้ำแข็งเข้ามาครับตัวน้ำแข็งเป็นอะไรที่สำคัญมากที่ห้องนี้แล้วก็ตัวไฟครับเพื่อเอามาทำละลายนะวิธีดูว่าเราจะได้ละลายมันตอนไหนก็คือพอมันลุกขึ้นมาปุ๊บมันจะทำการตีเราประมาณสองทีครับให้เราหลบให้ได้ครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องรอมันตีอีกสองทีครับแล้วมันก็จะใช้ skill เคลือบน้ำใส่ตัวเองแล้วหลังจากนั้นแหละให้เราแปะน้ำแข็งใส่มันครับเพื่อที่จะให้มันแช่แข็งแล้วก็เอาธาตุไฟตีมันเพื่อที่ให้มันนอนลงไปประมาณนี้ครับผมวิธีสู้กับไอ้บอสหมาหล่อแล้วก็มากันที่ห้องต่อไปครับสำหรับห้องนี้เราก็ไปเก็บอนุธาตุก่อนสักนิดหนึ่งฮะแล้วก็มาเปิดกุญแจครับแล้วเราก็จะเจอกับทางด้านลูนการ์ดที่เป็นอบิดเข้าสิงนะครับบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณดูถูกลูนการ์ดตัวนี้คุณอาจจะไปหวันได้ครับเพราะว่ามัน warp นะครับแล้วก็ท่าโจมตีแม่งไวกว่าเดิมแถมถ้ามันตีโดนเรามีโอกาสโดน buff อบิดนะครับที่กัดกร่อนเราทะลุโล่นะครับมันจะลดเลือดเราค่อนข้างเยอะเลยให้เรารีบทำการนะครับตีโล่มันให้แตกพอตีโล่มันแตกปุ๊บมันจะเปิดเผยร่างจริงมันขึ้นมาครับร่างจริงมันก็จะคล้ายๆดอกไม้เน่านะก็นั่นแหละรีบตีมันให้ตายครับก่อนที่มันจะเข้า phase แปลงร่างอีกรอบถ้าเราเข้า phase แปลงร่างอีกรอบหนึ่งเราก็จะต้องไปตีโล่มันอีกรอบหนึ่งครับเสียเวลานะทีมที่จะใช้สู้ไอ้พวกนี้ได้ดีนั่นก็คือทีมที่มีจำนวนฮิตที่เป็นธาตุเยอะๆอัดมันเข้าไปครับโล่มันจะแตกไวมากๆและหลังจากนั้นก็ตีร่างจริงมันให้เร็วที่สุดครับทีมที่ผมเลือกมาก็ชนะทางไปนะมีทั้งนายน้อยมีทั้งเซียงหลิงมีทั้งโกบ้ามีทั้งออสมีทั้งฟิตนะครับไหนจะมีดาบข้างตัวนายน้อยอีกบอกเลยว่าธาตุรัวๆไหนจะเฮโซผมที่ตีเป็นธาตุลมตลอดอีกเร็วกว่านี้ก็ชาสก้าแล้วนะครับถ้าได้เจคาสก้ามาห้องนี้ก็จะสบายมากนะแต่ไม่ต้องถึงมือเจละมือเฮโซเนี่ยครับผม สี่หมื่นสี่พัน จัดไปดอกนี้ถึงกับจุกครับแหม่ไปไหนไม่ถูกกันเลยทีเดียวสำหรับไอ้ดอกไม้เน่าและเรียบร้อยครับเปิดโกบ้าขึ้นมาเป่าไป แปดพันเก้าร้อย ไอ้ เก้าพันแปดร้อย นะครับพวกทนความเจ็บไม่ไหวตายไปเป็นที่เรียบร้อย แล้วห้องสุดท้ายครับก็จะเจอกับทางด้านของวาจ็อบธาตุน้ำแข็งครับไอตัวนี้ถ้าเปิดมาปุ๊บเรียนตุง ulti ใช้ได้รีบใช้หมดเลยครับก่อนที่เราจะโดนดูดอนุธาตุไปหมดแบบนี้โดยผมไม่สามารถ set ulti ได้ทันนะเพราะว่าไม่ได้เก็บอนุธาตุมาดีๆจากห้องที่แล้วนะครับก็เลยต้องหนังชีวิตตีโล่มันไปแบบนี้ครับเพราะถ้าเกิดว่าเราตีโล่ขาวแบบนี้ของมันไม่แตกนะเราก็จะไม่ได้อนุธาตุคืนแถมจะต้องเจอโล่น้ำแข็งของมันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณคิดว่า damage ของคุณไม่ทันใน phase เมื่อกี้คุณก็พกตัวไฟมาด้วยนะครับเพื่อที่จะเอาไปตีโล่ของมันนั่นเองก็จังหวะนี้ถ้าเกิดว่าทำอะไรไม่ได้ระหว่างรอ skill ตัวธาตุไฟก็เก็บอนุธาตุรอไปครับพอมันโล่แตกปุ๊บมันก็จะนั่งให้เราตีฟรีครับแล้วเราก็ set อันตุ ulti เหมือนเดิมครับเพื่อที่จะฆ่ามัน มันไม่ได้มีอะไรยากครับเพียงแต่ว่ามันมี phase กวนตีนคือไอ phase ดูดอนุธาตุนั่นแหละครับถ้าเราผ่านมันไปได้ก็ชิวๆแล้วครับที่เหลือถ้าโจมตีก็สามารถโดนเรา ซี ซี cancel มันได้ครับไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับสำหรับวาจ็อบตัวนี้พอมันไม่มีโล่มันก็เป็นได้แค่กระสอบทรายเท่านั้นแหละครับโดนผมตอกลงมาจากบนฟ้าแบบกระสอบทรายกัดฟันหน่อยนะน้องรอบนี้เบรียเข้าไปเรียบร้อยครับยังไม่ตายขออีกทีหนึ่งแล้วกันโอเค phase สองเราก็จะเจอกับทางด้านของรถเคนเมืองฟอนเทนนะครับไอ้รถเคนตัวนี้ก็จะเป็นรถเคนธาตุไฟนะก็เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรมันก็เดี๋ยวมันก็จะรอจังหวะหมุน เราก็ set ulti เหมือนเดิมครับพยายามอย่าให้มันแง้นๆออกไปจากพื้นเบเน็ตของเราครับแล้วเราก็ตอกมันเหมือนเดิมครับมันเบเบดมาแต่กูตอกครับเรียบร้อยครับอีกทีนึงไม่น่าจะตายหรือเปล่าแบบนี้ไม่ตายครับแล้วก็อีกทีนึงครับผมเบียเข้าไปยังไม่ตายอีก แล้วก็ต้องอีกทีนึงโอเคหลายทีเหลือเกินนะเราเนี่ยมาครับห้องสุดท้ายบอกเลยว่าความแค้นจาก patch ที่แล้วมันยังคงอยู่เปิดมาถึงเอาทางด้านของโกบ้าเรียกเซียงหลิงออกมาแล้วออสเรียกฟิตออกมาอีกทีเอานายน้อยสับ skill ธาตุกด ulti ต่อครับแล้วเอาเฮโซขึ้นมาเตะไปหนึ่งทีต่อยไปอีกหนึ่งรอบครับผมจังหวะนี้เรียบร้อยบอสมันใกล้จะออกแล้วเอ้ยไม่ใช่บอสมันใกล้จะแตกแล้วเรียบร้อยครับบอสแตกครับแล้วเฮโซผมติด buff Abyss แต่ว่าเอาหลบมาทันครับด้วยความเทพแล้วเอาเซียงหลิงออกมากด ulti ครับจังหวะนี้ต่อยไปหนึ่งทีเฮโซผมยังไม่ตายครับ สองพันแปดร้อย แต่ว่ายืนทั้งเกมครับบอกเลยมึงทำอะไรกูไม่ได้แล้วเพื่อนกูแค้นมึงจัดๆแล้วจังหวะนี้เอานายน้อยขึ้นมาเอาอนุธาตให้กับเซียงหลิงครับแล้วเอานายน้อยกด ulti ไปแล้วกดเฮโซขึ้นไปอีกทีนึงแล้วต่อยรัวๆครับจังหวะนี้มันแปลงร่างเป็นทางด้านของไอเบเบดครับแต่ผมไม่กลัวแล้วก็แปลงร่างเป็นทางด้านของม้าน้ำต่อครับแหมมีการลีลานิดนึงแต่ผมเอาทางด้านของนายน้อยครับยิงมันเข้าไปแล้วเซียงหลิง ulti เต็มกดต่อเลยครับรออะไรแล้วเอาทางด้านของฟิตออกมาเรียกออสครับผมจังหวะนี้หลบไปหนึ่งทีแบบโชว์เทพแล้วเอานายน้อยปาดว่าวไปไม่เป็นไรครับกด ulti ได้อยู่แล้วเอาเฮโซขึ้นมาเตะขึ้นไปอีกหนึ่งทีติด buff Abyss ไม่เป็นไรต่อยไปหนึ่งรอบเอาฟิตออกมาเรียกออสครับแล้วทางด้านของเซียงหลิงออกมาเรียกโกบ้าฮะแล้วโกบ้าช่วยผมเป่าครับจังหวะนี้ยืนเก็บอนุธาตสักนิดนึงครับแล้วแม่โดน buff Abyss ไปเมื่อกี้หลบทันครับผมแล้วเอาเซียงหลิงออกมา ulti ต่อครับแล้วพี่แกเป็นม้าครับผมหลบได้แบบโชว์เทพอีกรอบนึงครับจังหวะนี้ใกล้จะไปแล้วดิเราอ่ะโดนทน damage ไม่ได้เดี๋ยวเอานายน้อยออกมากด ulti อีกรอบนึงครับบอกเลยว่า ulti กูรัวบอกเลยมาดิเบเบดครับไม่กลัวเหมือนกันฟาดหางไปตรงไหนไอ้น้องผมอยู่ข้างหลังครับตุ๋ยหลังไปครับจังหวะนี้แหมมีการ warp ครับมีการ warp เป็นม้าแต่ผมไม่กลัวม้าครับผมในไลฟ์ทำกูไว้เยอะนะไอ้สัตว์เรียบร้อยไปดิครับเจอออสผมต่อยไปจังหวะนี้ลีโอ้เฮโซแบบว่าตีลังกาโชว์ก่อนจบห้องด้วยครับสำหรับไอ้บอสต้นไม้เน่าตัวนี้หลักสำคัญของมันเลยก็คือต้องตีโล่ขาวของมันใน phase แรกให้แตกให้ได้ครับถ้าเกิดว่าคุณตีโล่ตรงนี้ไม่แตกเนี่ยคุณหนังชีวิตทั้งห้องแน่นอนครับเพราะว่ามันจะต้านทานเยอะมากๆวิธีตีมันให้แตกเร็วที่สุดก็คือเอาตัวที่มี damage ธาตุรัวๆมาเล่นกับมันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่ผมใช้ในทีมนี้ทุกตัวนะครับผมสามารถช่วยทำลายโล่ของมันได้เร็วมากๆและถ้าเกิดจะให้แนะนำแบบเป็นตัวดีๆกว่านี้อีกก็จะเป็นทางด้านของโจเอคาสกาครับดีสุดแล้วเวนติเองก็ใช้ได้เหมือนกันครับแต่ว่าต้องยืนห่างบอสกด ulti ให้โดนนะถึงจะใช้ได้โอเคครับทางด้านของโจเอคอรีนเองก็โอเคครับผมเพราะว่า skill ยิงปืนของเจเนี่ยรัวม มากๆรวมไปถึงทีมไฮเปอร์บูมน้องนาครับก็ได้เหมือนกันและทีมเนชั่นก็ทำลายได้เร็วเหมือนกันครับผมและถ้าเกิดว่ามีใครที่มีทีมที่สามารถทำลายโล่ของไอ้บอสตัวนี้ได้เร็วอีกก็สามารถคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆกันได้ครับแชร์ๆกันและนอกจากเราจะต้องทำลายโล่มันให้เร็วแล้วก็ต้องระวังด้วยครับการโจมตีของไอ้บอสตัวนี้มันจะมีโอกาสติด buff Abyss ครับซึ่งเป็น buff ที่จะลดเลือดของเราถ้าเกิดว่ามีตัวไหนเลือดน้อยๆและโดน buff อยู่ก็ระวังนะครับผมตัวนั้นจะตุยให้ทำการเปลี่ยนตัวละครไปหาตัวที่มันยิงเลือดเยอะๆแล้วเอา buff Abyss นั้นไปโดนตัวละครที่เลือดเยอะแทนตัวเลือดน้อยๆจะได้ไม่ตุยครับก็ขอให้สู้ๆนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเล่นหรือว่ายังไม่ผ่านนะครับถ้าเกิดว่ายังไงก็สามารถมาถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ในไลฟ์ของผมนะครับไลฟ์ทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์นะครับวันอังคารเกมอื่นใครสนใจก็สามารถมารัดคุงรัดคิวได้ก็ขอให้ทุกคนสามารถชนะ Abyss รอบนี้กันไปได้ด้วยดีแล้วก็เอาเพชรไปเปิดกาชาตัวที่อยากได้ครับผมสำหรับใครที่ดูมาจนถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาดูช่องน้อยๆของเราถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อไปแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะสนับสนุนพวกเราก็สามารถเริ่มต้นด้วยการกดไลค์เป็นการสนับสนุนที่ง่ายและฟรีแถมได้ผลดีมากๆหรือถ้าเกิดว่าใครอยากสนับสนุนเพิ่มเติมก็สามารถสมัครสมาชิกมูจิน่าโดยเริ่มต้นเพียง ยี่สิบ บาทมูจิน่าซุกซนใจดีจังหรือถ้าเกิดว่าอยากสนับสนุนมากกว่านั้นก็ยังตำราคาอื่นกันได้และก็ขอขอบคุณมูจิน่าทุกท่านที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาตั้งแต่ระดับสูงสุดมูจิน่าดูไบระดับเสียมาเองเลยครับพี่มูจิน่าเจ้าสัวและมูจิน่าเป่าตุงขอบคุณมากๆเลยครับและมูจิน่ามูทู่กับมูจิน่าซุกซนใจดีมากๆเหมือนกันขอบคุณทุกท่านมากๆครับผมไม่ว่าจะเป็นมูจิน่าระดับไหนผมขอบคุณทุกคนจริงๆจากใจแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนไม่ว่าจะเป็นคุณที่กดไลค์หรือจะเป็นคุณที่คอมเมนต์คุยเล่นกับเราทุกอย่างทุกการกระทำเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำช่องต่อไปเป็นอย่างดีขอบคุณทุกคนมากๆครับสำหรับคลิปนี้ผม ARMDUN ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ